สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน เมื่อวานนี้ราคาทองคำอ่อนตัวลงปิดที่ระดับ 2,486 สาเหตุมาจากดัชนีดอลลาร์ทะลุแนวรับจาก 101.13 เป็น 101.50 เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี 2023 ดอลลาร์แข็งค่ากดดันราคาทองคำค่ะ นอกจากนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐก็ปรับตัวขึ้น และดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับ 48.0 ขณะที่ความรุนแรงภาคตะวันออกกลางมีแนวโน้มที่ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ทั้งหมดเป็นปัจจัยรวมที่กดดันราคาทองคำลงค่ะ นอกจากนี้ FedWatch Tool ของกลุ่ม CME ระบุว่าโอกาสเกือบ 75% ที่อัตราดอกเบี้ยจะลดลง 25 Point Base ในวันที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ สำหรับข่าวค่ำคืนนี้มีข่าวสำคัญเวลา 21 นาฬิกา นายเจอโรมกล่าวในที่ประชุมของ Jackson Hole Symposium เกี่ยวกับมุมมองการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ สำหรับกลยุทธ์ทองคำ ทองคำใน Time Frame ที่ 30 เริ่มทำทรง Channel Down แนะนำให้ใช้กลยุทธ์ Buy at Support โดยมีแนวรับอยู่ที่ 2470 และแนวต้าน 2519 ค่ะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ